สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ที่ถ้ำเหล็กไหลนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้น่าจะรู้ดีว่าที่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ เป็นศาลแม่ตะเคียนทองนะครับ เฮ้ย แม่ครับ ผมมาดีครับ ที่นี่มีพระอยู่แค่รูปเดียวครับ พี่ๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศรอบนอกก่อนนะ ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำกันนะ ไป นี่น่าจะเป็นวิหารนะครับ พี่ๆ ณ ตอนนี้ผมมากับ ที่หนึ่ง เกียร์ 8โกนนะครับผมวันนี้มาสำรวจ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาขอเกาะน้องตีหน่อยนะครับ ช่องดังของเรา
<laughs> นี้เราจะมาตามคำล่ำลือนะครับ ที่เป็น ถ้ำเหล็กไหลนะครับ ก็ มีพระอยู่แค่รูปเดียวเองทุกคน สวยจังเลยครับ บรรยากาศ รอบนอกครับทุกคน เป็นไง เป็นไง ปะ เราเดินทางกันข้างบนดีกว่า นี่ถ้ำเหล็กไหล มันชี้ไปทางนู้น นี่คือทางขึ้น ของถ้ำเหล็กไหลครับทุกคน อ๋อ ขึ้นเขาอีกแล้ว <laughs> ขึ้นเขาอีกแล้ว ต้องขึ้นอีกสูงเท่าไหร่ ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร ช่วงนี้ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ ขึ้นมาก็เจอกับ รูปปั้นพ่อปู่ฤาษีนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ถ้ำหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละ โอ้โห ทุกคน พร้อมกันยังครับ พร้อมแล้ว ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ไป แต่พร้อมแล้วเราลุยถ้ำกันดีกว่านะครับ EP นี้ บรรยากาศ สวย เย็นสบายมากครับ นี่ทางขึ้นนะ เห็นไหม โอ้ ทุกคนครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะข้างล่างมันจะมีอะไร นะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลง ดีๆก่อนนะเพราะทางลง อันตรายมาก <laughs> นะครับผม ไป อยากรู้เหมือนกันว่าข้างล่างจะมีอะไรนะครับ ขอกราบไหว้นิดนึงนะทุกคน ผม ขออนุญาตมาถ่ายทำนะครับ สำรวจความสวยงาม ของที่นี่นะครับผม นี่นะครับ ในถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังมีไฟ นะครับ เหมือนว่าที่นี่เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแล้วก็มา ชมนะครับถ้ำ เหล็กไหลนะครับ มีค้างคาวด้วย มีค้างคาวด้วย นี่ใช่ แม่ธรณีใช่ไหม ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือท่านปู่ฤาษีนะครับ ท่านปู่ นะครับ อันนี้ นี่ก็เป็นแม่ธรณี นะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีเศียรพญานาคนะครับ แล้วขวามือผมนี่ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรอบๆ ตรงนี้อะไรครับ ตรงนี้มันคืออะไรครับทุกคน ขออนุญาตใช้ไฟฉายช่วยนิดนึง นะ อ๋อ ตันแล้วไม่สามารถไปได้ นะ ไม่สามารถไปได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูทางซ้าย เอ้ย ทางซ้ายนะครับที่เราลงมา ปะ ทางซ้ายที่เราลงมานะครับ เขาติดไฟไว้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมีอะไรนะ ใช่ไหมทุกคน หรือว่าเขาติดเฉยๆให้มัน ส่องสว่าง ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนู้นกันบ้างทุกคน ฝั่งนู้นไม่ไปดูปะ ตรงนี้ก็มีท่านปู่ฤาษีอีกแล้วนะครับ ทางนี้ผมไม่รู้ว่ามันไปได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปีนหิน ผมจะลองปีนหินขึ้นไปดู นะ อ๋อ นี่เหรอ ที่เขาใช้ทำพิธีตัดเหล็กไหล อ๋อ นี่ไง โอ้ อุ๊ย ต้องเดินลงระวังด้วยนะทุกคน พื้นที่มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ลงมาข้างล่างเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ทุกคน ที่เขาใช้ ทำพิธีตัดเหล็กไหล นะครับ ใครที่เคยดู นะ ใครที่เคยเห็นผ่านตาน่าจะ คุ้นเคยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะ ผมมาสำรวจเฉยๆนะทุกคนเราไม่ได้มาลบหลู่หรือท้าทายนะครับ ผมมาเยี่ยมชม คำล่ำลือที่เขา ไอ้นี่กันนะครับ ที่เขา เคยทำเหล็กไหล เป็นถ้ำเหล็กไหลอ่ะ ผม อันนี้นะครับ เป็นของจริง นะครับ อุ๊ย ตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ หลวงพ่ออู่ทร สาธุสาธุสาธุ โอเค นี่ครับทุกคน บรรยากาศภายในถ้ำนะครับ อันนี้คือถ้ำที่เขาทำพิธีตัดเหล็กไหลนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ หินย้อยสวยมากเลยอะ ทุกคนเห็นไหมเคยเห็นหินย้อยไหม เห็นไหม สวยนะ ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นข้างบนกันดีกว่าทุกคน กลับขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ ผมกำลังจะขึ้นกลับไปข้างบนแล้วนะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อย เล่นหอบเลยทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ข้างบนนี่ว่ะ ข้างบน ขึ้นข้างบนนี่ว่ะ ผมไม่ไหวแล้ว นะครับ